อาวุโสมาอาวุโสมา
ไอ้
ไม่เป็นไรแม่จะไม่ล้วงกระเป๋า
แม่ไม่รู้ว่า แม่มีของรางวัลให้ไม่จับให้ลูก
แม่แม่แม่มีของขวัญให้เราทุกคน
นี่นี่นี่
แม่มีของรางวัลให้เราทุกคนแต่ว่าแม่ไม่จับด้วยให้เราจับไป แม่ลืม แม่วันจะซื้อของขวัญให้เราทุกคน
เอาเจ๊อิวโตหรือว่าเด็กแก่เด็กสุดหรือว่าแก่สุด
พี่อยู่ก่อนพี่อยู่ก่อน ใจมากลุกขึ้นมา
ให้จับแต่ยังไม่ให้เปิดเผย
เด็กสุดไม่จับเลย
มอนเร็วๆลูกเร็ว
อย่าทารุณกรรมกันในคลิป
สรุปมีสี่นะครับมีสี่
เดินมา
เบบีอย่ายืนหันหลังบังหมดทุกอย่าง
ให้ ถ่ายวิดีโอไว้ตรงนี้ด้วยสิตั้งวิดีโออันเนี้ย ลูกตั้งวิดีโอไว้
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พี่ก็
เอากล้องมา
save
โยกกล้องไป
เดี๋ยวพี่พี่ save ไปแชร์ให้เรา
จริงเหรอ
โอเคมาใกล้ๆกล้องหน่อย พี่พี่คะฝากด้วยนะคะแม่อยากได้ภาพเก็บไว้
อยู่
เดี๋ยวไม่เป็นไรวางไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เก็บภาพให้แม่
นั่งดิทุกคน
ไอ้ยูจับ
จับอย่างเงี้ยเนี่ย
พี่อย่าบัง
ผมบ้างผมบ้างอย่างนี้
มือใหญ่ใส่ได้ไหม
ทำดีๆอย่าเพิ่งโชว์นะอย่าเพิ่งโชว์อย่าเพิ่งโชว์เลย
ไอ้เอาไปหมดเลย ไอ้เดี๋ยวจะโดนนะเดี๋ยวจะถีบหัวเลยมานี่เลย เอาใส่หมดเลยทำดีๆ
ก็แอบเอาของม่อนไว้
เอามาเอามา
เร็วเร็วเร็ว
เอาคนสุดท้ายแล้วกันเอามันคนแรกเลยมา
ม่อนคนแรกเด็กไปก่อน
หน้าคนแก่ลูกหลานแล้วคนสุดท้าย
เด็กไปก่อน อย่าเล่นนะม่อนอย่าเล่นนะ
เด็กสุดอ่ะ
ได้ได้อยู่
ไม่อยากได้
ไหนไหน
ไม่อยากได้
ไหน ไหน ของอยู่นี่
เอ้
แอ
ยทุกคนช่วยด้วย
น มองไม่เห็นอ่ะ
ได้ของใครอะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
หรือว่าที่บ่นๆตลอดทั้งไลฟ์จะจะเป็นอันนั้นหรือเปล่า
นี่เบอร์อะไรอ่ะลูก
ของหนู
ของหนูเหรอลิชชี่
เราเรา
ได้
พร้อมกันเลย
ให้น้องเอาให้พี่
อ่ะ
พี่
หลบหลบหลบ
เรื่องของพี่
ไม่ไม่พี่
เรื่องของ
ของหนูเร็ว Happy Happy New Year Happy New Year
เย้
อ่ะ ไซมอนได้เลขอะไร
พี่ยู
อ่ะเอาคืนเลขมาก่อนเอาคืนมาก่อนเดี๋ยวไปหา อ่ะของพี่
อ่ะพี่
พี่มอบให้น้องพี่ไปมอบให้
ช่วยกันแบ่ง
โอ้ยพี่อยู่อันใหญ่มากอยากได้ อยากได้
อ่ะ
รู้สึก
ม
ใจเย็น
มองไม่เห็นแม่ มองไม่เห็นแม่โอเคเยี่ยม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  สองคนนี้ เหรอไม่ถูก
สี่ได้มาเลย
สิบแปด
ไม่เหลือของม่อนอ๋อได้ของ
ได้ของผม
ได้ของม่อน
ม่อน โอ้พี่ก๊อฟ
ผมได้ของม่อนโอ้ยนี่อยากได้ของม่อนแต่ว่าไม่ได้
ทุกคนหนูได้ของพี่ก๊อตนะ
โอ้เอามามามาเดี๋ยวเดี๋ยวตาใคร เดี๋ยวเราต้องหนึ่งรอ อาตามม่อนอันนี้ผมได้ของม่อนได้ของม่อน รับมอบ เอ๊ได้ของม่อนครับโอ้ใหญ่มาก ใหญ่มากเอ๊ขอบคุณครับขอบคุณครับมาตาสุดท้ายเลยนะสุดท้ายเหลือของผม อันสุดท้ายเหลือของผม
อ่า
อันนี้นะครับ
จะให้
อันนี้นะครับ
ไม่แล้วหนูเป็นคนห่อเองหนูนั่งห่อด้วยตัวเอง
อันนี้คือผลของการที่ นี่นะครับ
หนูนั่งห่อเองเมื่อกี้
ไม่เป็นไรแต่มันของดีอยู่
พี่ก๊อตบอกว่าลิชี่เดี๋ยวก๊อตไปดูแมวแล้วลิไปนั่งห่อให้ได้ไหมนี่หนูห่อเองหนูทำ
โอ้ดูดู ยู ดูยูแม่มิวมีอีกเพิ่มโอ้ดูแม่มิวมีเพิ่มสี่กล่องเลย
แม่แม่แม่มีของขวัญให้เราทุกคนด้วยค่ะคนละ
เดี๋ยวเราแกะเดี๋ยวเรา unpack
ของขวัญแบบไม่ต้องไม่ต้องจับ แม่แม่คือแม่หนู
อ่ะ อ่ะเดี๋ยว อ่ะเจ๊อิว เจ๊อิว
นี่นะฮะ เขาเรียกว่า ชอบยังไงได้อย่างนั้นนะครับผม
อันนี้
<laughs> บนยังไงได้อย่างนั้นนะฮะ
เจชี่
นี่เดี๋ยวเราเราของแม่มิวด้วยมีของแม่มิวด้วย
แม่แกะเลยนะ
ก็ขอรับตรงนี้
แม่
ขอบคุณค่ะ
แกะเลยนะ
ใจเย็น
นี่มีของปลอบใจแล้ว
ได้ของขวัญ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ฮะนี่
ของกันของกันของกัน
เดี๋ยวแกะดูครับ
ก่อนก็ได้ ของมันมัน
เอ้ยเจ๋งเลย
โอ้โห
โอ้ ของเยอะมาก
อ่ะบังเขาบังเขาบังช็อตช็อตแม่ลูก
แกะกันดีกว่าครับ
แกสวย
มา
เรามาเปิดดูนะคะว่า
ใครจะแกสวยที่สุด
มาดูว่าหนูได้อะไรบ้าง
เดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่ะยูอ่ะ
ไม่ให้ใส่เลยเนาะ
อ่ะยูแกะก่อนนะ
ก็แกะไปด้วยกันไหม
ให้พี่ฤทธิ์แกะ
เรียบร้อย
แกะสวยๆก่อน
ให้แกะของแม่มิวก่อนแล้วกัน
ทุกคนหนูห่อเองสวยไหม
สวยห่อเองได้เองด้วย
ห่อเองได้เอง
ดีนะ
บ่นกันอยู่ว่าอะไรตอนซื้อใครจะใช้เนี่ยใครจะใช้เนี่ยแบบนี้เป็นไงใครใช้
อยู่
เขา
ต้องใจเย็น
เขาว่าแล้ว
สวยเหอะเหมาะกับยู
เขาว่าแล้ว
แกะต้องใจเย็น
เขาน่าจะได้ซื้อไอ้กระเป๋าที่เขา อยากได้อยู่ใช่ไหม
ใครจะไปรู้อะ
ทุกคนรู้ไหมถ้าหนูรู้ว่าจะได้เองหนูจะ request
แกะ
คืออะไรอ่ะ อะไรอีกแล้ว
ของแม่มิว
ใส่ดิ ใส่ดิสีส้มของลิชี่
นี่
ของของแลกกันแลกกันเดี๋ยวแลกกัน
รายการรายการนี่ดูคนนี้ทำไมแม่มิวซื้อให้
ใส่ในบ้านหน้าจอทิ้งให้หมด
ได้ slipper นะครับ ของแม่มิวนะ
หนูรู้อยู่แล้ว
เดี๋ยวดูของอันนี้ของ
ที่เปิดเลย
เดี๋ยวผมอ่ะเดี๋ยวยูแกะนี่
นี่หนูได้กระเป๋า
นี่
เป็นแม่
นี่ของพี่ก๊อต
แกะนะ
เป็นแม่ขา
แกะนี่นะ
ค่อยๆแกะ
พี่พี่ของพี่แกะคนสุดท้ายดิ เอาไม่ทันอะไรแล้วน่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น
นี่นี่ดูคนนี้ของพี่ก๊อตนะได้กระเป๋าหนึ่งใบกระเป๋าคาดเอวแล้วก็นี่ <laughs> บอกอายุอยู่
อ่ะแกะ
อันนี้ยูที่แกะของแม่มิวด้วย
แต่แกะของก็เริ่มแกะแล้วเหรอ
นี่ของพี่ฤทธิ์
อยากกินอ่ะลองเปิดดู
แกะดีแต่แกะเลยดูดีนะอันเนี้ยเขาหยิบมาเพราะเขาก็อยากใช่ครับช็อกโกแลต ใช่ของผม
บอส
แล้วก็ได้กระเป๋าอันหนึ่ง
ดูบอส อันนี้ก็ไปเก็บแล้วก็ไปเก็บของแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันแพ็คของม่อน
เขาติดเป็นกาวสองหน้า
ผมทาขี้ริ้วพี่
โอ้ยอยากเห็นของม่อน อยากเห็นของม่อนมากค่ะเดี๋ยวรอพี่ก๊อตแกะก่อน
แค่นั้นแหละ
ดูของม่อนนะครับกล่องใหญ่อลังการ อายุกัดอีก
อยากเห็นเหมือนกันว่าคืออะไร
ม่อน
ทำไมอ่ะ
ก็ม่อนชอบซื้ออลังการ
ไม่อะไรไปยีไปยีโคตรกากเลยพี่
เฮ้ยได้หมอนใช้บนรถแล้ว โอ้โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ารัก
เฮ้ยมีในนี้ด้วยน้องเขามีในนี้ด้วย
ไม่มีเราสลับกัน
ได้ได้สลับสีเลย
นี่ของพี่ก๊อตของหนูสลับกัน
เฮ้ยมันมีสเฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่ไงอ่ะเราใส่คู่กันนี่เราไปใส่คู่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมดยังไม่หมดครับของม่อนยังมีอยู่ข้างในอยู่ของน้องมีอะไรไม่รู้ด้วยมีแกดเจ็ต
โอ้
สองหมื่น
เขาแบง
บอกแล้วมันอลังตลอด
โอ้ ขอบคุณครับ
ไม่เคยธรรมดา
นี่
ไม่เคยธรรมดา
โอ้โหสุดยอด
นี่ขโมยหนูได้
สารเลย
ไม่ก็ได้นะคะจากนี้
อายุเอาสีไหน
นี่ของยูต้องเป็นคู่ใหญ่ ลองใส่สิลองใส่ตัดตัดตัดให้มี
โอ้ นี่เหลือข้างหลังอีกนะครับทุกคน ของน้ำมันได้ให้เออเขาเรียกอะไรนะของมันเป็นเอ่อ ที่ชาร์จที่ชาร์จแบตนะครับทุกคน
เบบี้
แต่เราไม่ซื้อสินค้าได้นะครับ
เข้ากับชุดเขามา
นี่ของผมเป็นสีนี้สรุปของผมเป็นสีนี้ทุกคน
ทุกคนนี่เราใส่คู่กับเขา
นี่
นี่ลองใส่คู่กับเขา
โอ้เดี๋ยวใส่ไปบน
ไม่ใช่คนในบ้านอุ้ยใส่พอดีไหม
นี่ดูน้องม่อนมี
ใส่พอดีมากเลย มีใส่พอดีไหม
ฮะ
ใส่พอดีไหม
พอดีเลย ดูน้องให้ผ้าห่มมาด้วย
อุ้ยเอาใช่ไหม
นี่
พี่อะไรผม พัดลม
น้องดูของน้อง
พัดลมฮัตตาลิ
อะไรของมัน
อุ้ยเขาชอบที่มันพับเหลืออันเล็กๆ
เอากลับกรุงเทพยังไงอะ
ใช
อ่ะ
่
เนี่ยหนูหนูจะพับเหลืออันเล็กๆหนูชอบที่เหลืออันเล็ก
อุ้ยได้ เดี๋ยวลง สองหมื่นมิลลิแอมเลยเนี่ย
โอ
เหลืออัน้
ย
ๆยูเรามี power bank ใช้แล้ว
เรามี power bank แล้ว
เราไม่เคยมี power bank
ใช่ผมก็ไม่เคยพก power bank เลยเอาจริง แกะสิ
หนูขอพับ มันชอบมากเลยขอบคุณนะคะไม่ใช่
ไปด้วยกันนั่นแหละฮะ
เดี๋ยวเขาพับให้
พัดลม อยู่
โอ้ดูอลังการมาก อุ้ย
อยู่หนึ่งสอง
น้องซื้อให้อลังการมาก
พัดลมอีกหนึ่ง
ซื้อพัดลมเหรอ
ดูดิได้อะไรกัน
เนี่ยพัดลม
โอ้ เจ๋งเว้ยสีอะไรอ่ะ
นี่ครับ
สีชมพู
จริงเหรอ
test ก่อน น้องจะจับได้ของน้องม่อนนะครับลอง
เย่เจ๋ง
test
นี่เรียบร้อยแล้ว
โอ้
อะไร
ได้แล้วนี่แรงด้วย
อุ้ย
เอาจริงผมไม่มี power bank เลยนะไม่เคยพกเลยเดี๋ยวต้องพกแล้ว
โอเคหนูจะเป็นแม่ค้าละเนี่ยหนูจะขายของละ
ปรับไซส์ก่อนปรับไซส์ก่อน
นี่หนูขายของ
ไม่มันต้องพาดเอวพาดบ่าอย่างนี้
ก็นี่ไงพาดเอว
พาดบ่าของยูอ่ะ
ไม่เขาจะเขาจะขายของ
ของยูน่ารักนะสี
เอาไปเลยค่ะยี่สิบบาทอ่ะนี่ค่ะ
เอาไปว่าไปออกกำลังกาย
ยี่สิบบาท
เดี๋ยวดูข้างหลังเลยเปิดลกข้างหลังแล้วข้างหลังเขาของกำลังกายกันยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
เนี่ยรอพี่เปิดก่อน
พี่อิวดูสิคะว่าพี่อิวได้อะไร
จะมามายืนโชว์
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูข้างหลังครับข้างหลังเขาแกะอะไรกัน อย่าลืมแวะซื้อสินค้ากันด้วยนะครับผมหนึ่งแถมหนึ่งนะ
บ้านประกอบด้วย
ได้พัดลมน้องได้พัดลม
ไม่แล้ว
ไม่ประกอบด้วย
เดี๋ยววันนี้เขาจะใช้อันนี้เลย
ขนกลับไปกรุงเทพยังไง้เนี่ย
โอ
ไม่ต้องขนอย่างนี้แหละ
นี่หนูก็ใช้แบบนี้อุ้ยเจ๋งอ่ะหนูจะใส่
น้อง
ใส่ของหนูจะไปขายของที่ตลาดละ
ไม่อยู่ต้องพาดอกปะ แต่เอ๊ะเหมาะกับยูอยู่
หนึ่งสองสาม
สวยอยู่
โอเค
นี่หนูชอบ
คนนี้ยังแกะไม่เสร็จนะคะ
อุ้ยยูมันซิปเยอะมากเลยอะเจ๋ง
ใช่นะครับเห็นไหมเขาบอกแล้วมันสวย
ใช่เขาก็เขากำลังพอใจกับสิ่งที่ตัวเองได้ เขาก็เขากำลังพอใจกับสิ่งที่ตัวเองได้
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
ก็เขาเขาเขามีความสุขเขากำลังบอกเลยมึงเขามีความสุขเขากำลังบอกเลยมึง
เออ เออ ต้องมีความสุข
เขามีความสุขเขาชอบมาก
ใช่นี่ได้ยังได้พัดลมเลยเนี่ย
อุ้ยสีสวย
ควรไปอยู่กับอีมอนจริง
อุ้ยสีสวย
ๆควรไปอยู่กับอีมอน
ตัวตัวอะไร
แล้วหมดละ
มันคืออะไรอ่ะ
พี่ลองกอดมันสิลองกอดมันเย็นมากเลยนะ
มันคืออะไรอ่ะ
ลองกอดสิลองกอด
อันนี้คือของพี่ฤทธิ์นะครับของพี่ฤทธิ์ที่พี่อยู่ได้คือของ
เย็นมากพี่ดู
อันนี้ของพี่ฤทธิ์นะ
พี่ดู
เอามามาใกล้
ตัวอะไรก่อน
มันเย็น
ๆนั่นคืออะไรลูก
มันเป็นหมอนเย็นลองกอดดูสิ
อ่ะอ่ะก่อน
โอ้ยเย็นมากเลยอะ
อันนี้เย็นกว่า
เย็นเช่นกันเย็นเช่นกัน
แม่แต่ว่ามันสีสวยนะเนี่ย
ใช่ ดิวประกอบอย่างนี้เลย
แล้วพี่อยู่กับมอนได้อะไรอ่ะ
มันยกกลับไปแม่เหรอ
ของแม่
ฮะ
พี่อยู่กับมอนได้อะไร
มีแล้ว
ก็ได้รองเท้าสีน้ำเงิน ก็ไอ้พวกนั้นมัน
มอนได้สีอะไรนะมอนได้สีอะไร
หลุดลุ่ยหมด มันไม่ได้
นี่นะครับของก็ประมาณ
เอารองเท้าแม่
ฮะ
นี้
รองเท้าแม่
นี่ไง
ไม่ของมอนได้อะไรรองเท้า
น้องหมูไม่ได้รองเท้า
ไม่ได้รองเท้าได้กางเกง
อ๋อ อุ้ยเดี๋ยวจะไปนอนบนรถอันนั้นด้วยอันนั้นด้วย
นี่ไว้บนรถไปไว้บนรถ ใช่
โอ้โหพี่มอนนี่ให้หลายอันเลยเนาะ
ใช่เลย
ตั้งใจนะ คือเดินหนีแบบพี่ก็จะเดินไปตามอยู่แล้วแหละ เอาพี่ม่อนทำไปลูก พี่ม่อนทำไปลูกพี่ม่อนพี่ม่อนประกอบไป
ประกอบ
ไม่ลงว่ะ พี่ดิว ช่วยน้องประกอบอย่างนี้ โอ้ยนั่นเดี๋ยวพังหมดอ่ะ
มันจะเย็นไหมมันจะเย็นกว่าทั่วไป
โอเค ต้องไม่ด้วยกับ น้ำปลาหวาน
ไม่ต้องซักไม่ต้องซัก ฉันเลือกอันที่อยู่ลึกสุดเลยฉันกดลึกลึกลึกอันที่ไม่มีใครจับ ไม่ลองกดดูดิมันจะเย็น
มันเป็นธรรมเนียมนะอ่ะดู มันเป็นธรรมเนียม
ขอกินหน่อย
ถ้าได้แล้วก็ลองเช็คสิ
เดี๋ยววันนี้แม่ขอลอง นอนกอดหนึ่งคืนนะ เดี๋ยว
โอ้มันเป็นแบบนี้
เดี๋ยว
ลองสิ
มีให้นิดเดียวเองเหรอ
เออมันให้แค่นี้เอง
อ๋อไม่ดี โอ้ทำไมทำอย่างนี้วะ นี่ดูดิทำอย่าง
หมดแล้วเหรอเนี่ย
ดีทำอย่างไงขี้โกงอ่ะ
อ้าวมีแค่นี้เองเหรอเนี่ย
ดีให้ชิ้นเดียว
อ้าวโอเค
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาของ ก็เราอ่าอ่า
นี่ลองกิน
แล้วนี่ทำไมต้องทำแบบให้ชิ้นเดียว เดี๋ยวจนเดี๋ยวจนไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รวย
เอาออกเลยนะ
นี่เดี๋ยวเขาเก็บไว้ใส่ใส่เงินนะ
ใส่ใส่นี่ใส่ปุ๊บ
เก็บไว้ใส่เหรียญ
ใส่เข็มก็ได้ อ่ะ
เออน่ารักดีชอบชอบ
อายุแล้วนะ แล้วล่ะครับ กิจกรรมจับของขวัญ ริชชี่ได้ prop แม่ค้ากระเป๋ามีกล่องใส่เงินใช่ครับเอาไว้เก็บเงิน ลิฟต์หนึ่งฟรีหนึ่งนะทุกคนใช่แล้วครับลิฟต์หนึ่งแถมหนึ่งนะ
ฉลาดมาก
ยูกระเป๋ายูมันคาดอกได้นี่
แต่ขนมใส่บ้าน
กระเป๋ายูคาดอกได้
ไว้ตรงไหนสิวะ
คาดอกคาดใจ
อืม
โตดาว
เอามาทำเป็นกรอบอกได้
ไม่ใช่คาดอกอย่างนี้พี่เขาบอกว่าเหมือนแม่ค้าเลยเนี่ยใส่อย่างเงี้ย
ใช่เป็นแม่ค้า
ก็นี่ไงเราเป็นแม่ค้าแล้วขายของไง
ตอนเด็กๆหนูหนูอยากเป็นแม่ค้ามากเวลาหนูไปซื้อแบบอาหารในตลาดค่ะหนูอยากทำแบบเหมือนเขามากที่แบบเปิดมามีแบงค์มีเหรียญแล้วก็จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
นี่ไงได้ทำแล้ว นี่ไงฝันที่เป็นจริงละชื่อรายการว่าฝันที่เป็นจริงนะครับ
ไม่สปอน
ใช่ ไม่เป็นหรอกสปอนได้ เขาไม่เข้าเราหรอก
เนี่ยหนูจะบอกให้เป็น spoil ในเรื่องแม่มาลีแต่งตัวแบบเนี้ยแค่นี้เองอะ
แต่ยูลองเป็นนี่ดิ
ทุกทุกคนอย่ากรี๊ดนะคะว่าแบบอ้า
ยูลองไหม